คุณผู้ชมคอมเมนต์มาออกมาแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมมาความดีแล้วมาติดตามชมเรือคู่นี้เทพชินกรอยู่สายน้ำซ้ายออกมาเจอเจ้าแม่พนังตักอยู่สายน้ำขวาใครจะอยู่ใครจะไปรอเปลี่ยนสายน้ำเอาเลยใส่มาเต็มที่เลย30ไปพาย40ไปพายมันน่าดูน่าชมทีเดียวตอนนี้เทกองเชียร์ของเทพชินกรมันนั่งไม่ติดแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาจะดูคู่นี้กันเลยนะครับว่าใครมันจะเหนือกว่ากันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียสักทีครับที่ผ่านมานี่ต่างคนต่างไม่ได้คะแนนเที่ยวนี้ใครได้คะแนนคือผู้ชนะทันทีแล้วครับทั้งคู่ไล่กันมาแล้วเทพชินกรตีขึ้นมาแล้วปีขึ้นไปแล้วเอาเลยเว้ยพนังตักจะทำยังไงพนังตักจะทำยังไงชินกรไล่เกาะติดแล้วเริ่มจะเกาะติดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเอาเลยเว้ยทั้งคู่นายท้ายส่งขึ้นมายืนขึ้นมาเปิดส่งพอๆกันไปแล้วเว้ย
เอาละครับมาพร้อมกันแบบนี้มันน่าดูอีกแล้วมันน่าดูแล้วว่ายังไงนาช้างนาช้างกับบ้านนานายหัวของขอแดงนายหัวตะคู่ของขอแดงไม่มีใครยอมใครแต่บ้านนาบ้านนาเริ่มจะดูดีเล็กน้อยนาช้างไม่ยอมไม่ยอมไล่บีขึ้นมาไล่บีขึ้นมากำนันใหญ่ข้อหัวกำนันใหญ่ข้อหัวบ้านนาบ้านนาบ้านนานาช้างบ้านนานาช้างใครจะอยู่ใครจะไปเอาเลย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยบ้านนาเดินตามเรียบร้อยบ้านนาเดินตามเรียบร้อยเอาละครับกำนันใหญ่กำนันใหญ่ข้อหัวแล้วข้อหัวแล้วบ้านนาแล้วนะผีเข้าแล้วเว้ยไอเรือผีเข้าไปแล้วบ้านนาผีเข้าแล้วบ้านนาผีเข้าแล้วพี่น้ำตามไปนี่ไม่ได้
โอ้โห แล้วดูความเหนียวของกำนันใหญ่นะดูอ้าว
เอ้า
เอาอย่างนี้กรรมการว่ายังไงครับ คือมาเป็นเที่ยวแบบนี้คือปกติอะตรงกลางหวายจะขาดนะฮะ แต่ ผมขออะไรได้ไหม ผมขอกรรมการให้
เอาละครับมาดูคู่ชิงที่3ครับประเภทผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครับเที่ยวที่3ครับต้องหาผู้ชนะให้ได้ในเที่ยวนี้มาเจอกับเจ้าแม่พลังตักครับอยู่ทางซ้ายสวมเสื้อสีส้มมันหลาช้างครับเจ้าที่เจ้าถิ่นมาเจอทางด้านขวาครับเทพชินกรบ้านนาครับเรือลำนี้ไม่ธรรมดายิ่งผายยิ่งดีว่าแล้วออกเรือมา3-40 ไม่ผายเจ้าแม่พลังตักครับได้เปรียบอยู่ได้เปรียบนิดหน่อยไม่มากไม่หมายเอาละครับบ้านนาไล่บี้จี้ตามมาดูติดตามตอนต่อไป
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาติดตามเรือคู่นี้กันได้ไม่มีอะไรจะเสียกันแล้วครับทั้งคู่จำเต็มที่ทั้งคู่จำเต็มที่พลังตักทางด้านซ้ายจะนำขึ้นได้ได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้ชินกรอะไรจีบีตามติดมานายท้ายทั้งคู่เปิดส่งแล้วเปิดส่งแล้วจอดเปิดส่งปียุ่งเปิดส่งเอาเลยเว้ยทั้งคู่จำเต็มที่หัวเรือเสมอเสมอกันเลยเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่กำลังครับชาการแบบนี้ครับชาการแบบนี้กำลังใหญ่กำลังใหญ่กับเทพชินกรครับเจ้าแม่พนังตักยังกอดคอยังกอดคอเป็นปลาตะโกไปพร้อมๆกันดูสิว่าจะมีเที่ยวที่สี่หรือไม่เมื่อในหัวเรือทั้งคู่ก็ขอแรงพร้อมๆกัน
เอาละเว้ยเอาละเว้ยจะมีเที่ยวสี่ใบหัวจะเบอจะเบอกันหัวจะเบอกันชินกรหัวจะเบอกับพนังตักพนังตักอยู่ก่อนพนังตักออกก่อนชินกรจะออกก่อนต่างคนต่างคนต่างคน ออกก่อนแล้วมาดังตามออกก่อนกำลังใจออกก่อนกำลังใจออกก่อนเจรกรออกก่อนกำลังใจกำลังใจเจรกรเจรกรกำลังใจ
โอ้ย
กว่าจะจบคู่นี้โอ้ยสุดจริงๆครับสำหรับคู่นี้คู่หยุดโลกครับนี่คือคู่ชิงอันดับที่3นะครับ32ฝีพายผู้นำท้องถิ่นครับและเที่ยวที่3เที่ยวตัดสินครับเป็นเจ้าแม่พนังตักคว้า
โอ้